เทคนิคพิเศษนะครับผมสำหรับการเอาเสาขนาด ที่มันยาวกว่าไอ้ตัวรถนะพี่น้องนะนี่2 เมตรไปเลยนี่ออกมานี่นะครับ2 เมตรเลย ก็คือการหาไม้มาดามห้องนะครับผมอย่างน้อยก็คือให้มันออกมาให้มันอยู่กลางระหว่าง ท่อนนี้มาหาท่อนนี้นะฮะให้มันอยู่กลางๆเอาวางไม้ลงกลางๆ ตรงที่มันเลยออกมานี่ เอายกกันเลยบัดนี้ พร้อมละ ไปไปแห้ง จำ โอ้ย <laughs> คำยันไว้ทุกวิธีทางตะปูก็ จะแม่นเอามาจำกัดตะปูก็ได้
บอกมาจำกัดเลย บอกมา
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องBNT Siripongอีกเช่นเคยครับผม กับร้านศิริพงษ์เสาปูนของเรานะพี่น้องนะ เมื่อนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะเอา เสาไฟฟ้าเลยพี่น้องเลยเสาไฟฟ้าความยาว6 เมตรนะครับผม ความยาวของเสาตัวนี้ครับอยู่ที่6 เมตรครับผมแต่พิมพ์ของผมอยู่ที่7 เมตรนะเกือบสุดพิมพ์ครับผมเหลืออีกเมตรหนึ่งเขาหล่อ นะครับ ตัวนี้ครับผม ลูกค้าเพิ่นสั่งเอาไป ใส่ต่อใส่เสา ข้ามทางครับข้ามทางต่อจากเสาไฟฟ้าของหลวงออกไปเนาะ ก็เลยจะให้อันทางร้านเรารอให้เพราะว่าเพิ่นก็ ยกเสาไว้มื้อนั้นมื้อน่าจะลงคลิปไปอยู่งวดนั้นนะครับ ก็ลงทอไว้ลงเสาไว้บัดนี้ก็เพิ่นก็เลยสั่งเสาไฟฟ้าเพราะว่าเพิ่นยังบ่มีเสาไฟฟ้า นะครับผม ถ้าของหลวงก็ ลงเสาเพิ่นก็สิมันก็สิว่าแพงกันตัวเนาะก็เลย มาใส่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ความยาวอยู่ที่6 เมตรครับผมความยาวอยู่ที่6 เมตรเป็นเสาหน้า6 6x6 เด้อพี่น้องเด้อ หรือ15x15 เซนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ให้บ่าวแม็กทำการเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่ข้างบน แต่ก็ทำการลองเด้อพี่น้องเด้อเสาเพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นเสายาวกว่ารถนะพี่น้องเนาะเพราะว่ารถเฮามันอยู่ที่4 เมตรนะผมมันจะยืดออกมาอีก2 เมตร บัดนี้ยามันหักได้บัด ถ้ายามันหักก็ต้องมีวิธีการเอาขึ้นนะพี่น้องนะวิธีการเอาขึ้น นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับวิธีการเอาขึ้นจะเป็นจังไดนะครับผมเดี๋ยวให้มาแม็กคล้อง สายพานให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเนาะอ่ะแม็กไปคล้องสายพานเลย ยกขึ้นเลยบัดนี้ แต่ว่าสายพาน ค่าตัวเดิมมันเอียงแล้วนะ เอาติดๆแล้วข้างบน ไม่ใช่นักบ้างผิดได้นี่ จะคมมันหลายเด้อ เอายกขึ้นเบิ้ง แย่มันได้คมหลาย ไม่ต้องคมหลายประคองเอา นั่นละ เอาหมุนเลยบัดนี้หมุน หมุนได้ป่ะ ลักลอกกระบอกออก ตายแล้ว ฮะ เอาห้องมาดิ เทคนิคพิเศษนะครับผมสำหรับการเอาเสาขนาด ที่มันยาวกว่าไอ้ตัวรถนะพี่น้องนะนี่2 เมตรไปเลยนี่ออกมานี่นะครับ2 เมตรเลย ก็คือการหาไม้มาดามห้องนะครับผม ไม้มาดามห้อง โอ้แต่เอาแม็กเอาทางพี่เข้าแม็กเอาทางนี้ ทางนั้นนะ เข้าแล้วก็ไม้มาห้องเอาขึ้นเลยขึ้นเลยเจ้าของเพิ่นมานำแล้วนะ แม่นเหรอเจ้าของเพิ่นมาแล้วนะหน้ารถ พร้อมแล้ววะ
ยกมือนี่บ่
เอา
เดี๋ยวไปเบื่อไปก่อน
ฮะ
ไปที่นี่บ่
เอาไปเดี๋ยวนี้แล้ว
ผมว่าเดี๋ยว
เอาคือว่าออกมาถ่าแล้วสินะ <laughs> ยังเดี๋ยวดิ ยังเกิดเดี๋ยวดิ โอ้ยเจ้าของมันก็สับสนแล้ว เอาไม่ห้องไอ้ตัว ห้องชั้นสองแล้วมาห้องไปอย่างเดียวพอจบเลย ไม่ต้องห้องให้มันเป็นไอ้นั่นก็ได้เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้อยู่มันไม่ได้ไปไกลแต่ไปไกลต้องห้องเป็นนั้นเป็นแหนบเลยพี่น้องนะ เนี่ย จะเฉลี่ยเบิ้ง เพราะว่าอย่างน้อยก็คือให้มันออกมาให้มันอยู่กลางระหว่าง ท่อนนี้มาหาท่อนนี้นะฮะให้มันอยู่กลางๆเอาวางไม้ลงกลางๆ ตรงที่มันเลยออกมานี่สิพอดีเลย ตัวนี้ก็สิเป็นตัวรับน้ำหนักตัวนั้นเอาเดี๋ยววางลงแบบนี้ นี่ครับผม โอเคเลย เห็นปะเป็นสปริง อะไรเป็นโยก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 เป็นสปริง อ่ะปลดเลยปลดคุณปลดเทิงคุณ ปลดแล้วก็ออกไปเลย นี่เวลารถแล่นไปมันจะโยกโยกโยก โยกแบบเนี้ย ไปปะ มันจะโยกโยกโยก ตัวนั้นครับบ่ห้องก็ได้เพราะว่า มันใกล้มันบ่เป็นไกล ถ้าทางไกลต้องห้องพุ่นนำ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวสิเดินทางไปหน้างานครับผมเพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็มาตามแล้ว ตามแบบงงๆ <laughs> ไปมื้อนี้บอกว่าฉันเอ้าก็คือคุยกันแล้วใช่เนาะ เอ้าโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางไปนะครับผมไปเบื้องหน้างานพร้อมกันนะครับเนาะ รวมหมดละตีน <laughs> ตีนเสา
เอาว่าเลยตีเลยว่า
ลมอยู่นะ ลมอยู่นะ
30 เซน
แมน30 เซนฟุตหนึ่งตัวนี้ก็จะฟุตหนึ่งพอดี นะโอเค พอดีเป๊ะ ได้อยู่แล้วบ่ได้ก็สอเอาจังหน่อย อ่ะโอเคครับผมโอ้แต่ติดแบบเต็ม โอ้แบบเคนเลยนี่ โอ้บ่ได้เบิ่งวางยาเลยวางเอามาติดแบบเคน อ่ะยกกันเลยบัดนี้ พร้อมละ ลืมบอกนะเหล็กที่ใส่รอเป็นเหล็ก10 มิลเลยนี่ คอย10 มิลนะ
เอาละ
โอเค อะไรนี่บ่
เข้าโอ้ย
เพราะว่ามัน ยันมันบ่หลมหูน็อตตัวหน่อย
ลงไปได้เลย
ฮะ
มันมีสี่หัว
แม่นมันมีสีทะลุหากันอยู่ เสี่ยวอันเล็กใช้ด้านนี้บ่
ข้างนอก เดี๋ยวได้อยู่ก็ได้
หัวไรนี่ก็ได้เออมันจังหูใหญ่
เออ
จับเบื้องลายมันเลยเด้อเอาทางไหนให้มันพอดีไปทางใดก็ได้ พอดีเลยอันเหลี่ยมมันนี้ได้ป่ะนี่หมุนบ่ เอาหมุนบ่เอาหมุน หมุนไล่นี่เลยบ่ เอาเดี๋ยวค้ำก้อนมานี่ตีค้ำยันก่อน ตีค้ำยันก่อนถึงเคียนไว้ก่อน ตีค้ำยันไอตัวข้างๆเออข้างนี้ก็ได้
เอาที่บอก
เออนั่นแหละหรือสิปีนกำแพงตีข้างพุ่นได้อยู่บ่
มันจะบอกคัดกันบอกได้มั้ง
ทางนี้แหละมันจะบ่คัดกันแม่น โอ้แต่ว่า <laughs> ตียากแค่นอกบัดนี้ <laughs> เออเอาตีจิกไว้ก่อน
เรียน
บ่เห็นก็ตีจิกไว้ก่อน
เดี๋ยวมันพอตีหลัก
แต่ตีป๊อกๆเราเอาลงไปตีฟังพุ่นบัดนี้เนาะเราไล่ข้างตีก็เป็นบัดนี้เอา จับยัดเท้าเออนั่นละตี ตีไว้แห้ง
เออ
จำโอ้ย <laughs>
เออ
ดันไปทางถนนเด้อ ดันเอาคุณ ดันเอาข้าง ดันไปอีก ดันไปอีกดันไปอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ๋อโอ้เดี๋ยวตีลักเป็กก่อน ลงมาก่อนลงมาก่อน ตายขึ้นบันไดขึ้นได้ลงบันไดบาดนี่
โดดมาได้เลยเนี่ยจุดไปเลย
เอา มา ทางนี้ล่มเนาะทางนี้ล่มต้อง
บ่ได้บ่ ตั้งไหมเนาะตั้งไหม
ได้สอดลงไหมให้มันตรงๆล่มหลายมันบ่ดี
เออ
เอาลงลึกลงลึกมันยังแน่น ลงเลย
แล้ว
ลงเลย
อยากให้พอ
โอเค ดันไป แม่ดันไปก่อนเด้อดันเสาไป ดันเสาไปทางถนนดันไป ดันเสาไปก่อนดันไป ดันไปดันไป พอโพดขึ้นปล่อยขึ้น พอตี ดันไว้ดันไว้จึงไว้ ปล่อยด้วยป่ะนี่ ปล่อยเลยแม่ปล่อยเลย โอเคอยู่ มาแก้ตัวนี้ไหมนี่ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว พอ
เรื่องหมอตะปูก็มีตะปูมีตะปูป่ะ
อันนี้นึงนิดนึง เบิดแล้วบ่ตะปู
มีก็เลย
ปูซี่ไหม
มีที่ไว้
มีว่าใส่หันตะปูยัง
จำกัดไว้แบบนี้
ว้าย
ก่อนไว้จำกัดวิญญาณ
เอามากันพอดีเป๊ะสิ
เราจะมาได้
แม็กดันไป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 อีกนิดนึง พอ ตีเลย โอ้ยตอกลงอีกแล้วมันยังเป็กแม็ก
อ้าว
แม็กตอกลักเป็กออกลงอีกด้วยแม็ก
เด็กมาอยู่
ทำยันไว้ทุกวิธีทางตะปูก็ จะแม่นเอามาจำกัดตะปูก็ได้
ออกมาจำกัดเลย ออกมาเลยได้บ่
อ๋อได้โยกว่ามาเนี่ย เรือข้างทางพูดแล้ว
โอเค
เพราะว่าเคนก็ย้อนเลยดิ อันนี้เคนมันย้อนเลยเด้นี่ คำไว้แล้วมันย้อนเหรอ
ได้หรือมั้งตอนนี้
ได้ปะ
ได้
มาแล้วเสาไฟเฮา นี่อย่างทางนี้ผสมปูนท่าแล้ว โอ้บรรยากาศมาฝนที่ตกแล้วนี่ เดี๋ยวเพิ่นค้ำให้มันเรียบร้อยก่อนเสาไฟมันอันตรายเนาะ6 เมตรเนาะครับ สูงเติบแล้วรถ10 ล้อเขาได้พอดีแล้วเนี่ย พอดีเป๊ะ ดึงไปได้หมด
เอา
นั่นดิอยู่แน่นติ๊กบัด
ติ๊กเลยว่ะได้บ่เนี่ยทำอยู่วะ
กลุ่ม เดี๋ยวอยู่
ดินมันแข็งเนาะ
หินมันแข็งโอ้หินแห่ป่านนี้พุ่นอ่ะ
ดินแห่เนาะ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ด
แห่ดินแห่ดินเก่าแล้ว
หินแห่ป่านนี้
แต่ว่าก็บ่เก่าหรอกว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดอันนี้มันก็ห้อยคนเนาะ
งาม
เป็นแพงห้อยเพื่อจะขุด
แน่นเทปูนเอวโอบเต็มนี่ก็บ่ไปใส่หลัง
โอ้ยผมว่าขึ้นมาว่าจะ30เซนนี่ก็
อยู่แล้ว จะดึงพอสำไดเนาะ ขามทางมาสิ ตัวนี้ก็สิบ่ได้ใส่เสริมอีกบ่เนาะเสาเนาะ แต่ว่ามีอยู่ได้4 เมตรต้นหนึ่งอยู่บ้านก็ได้ ยังเหลืออยู่ โอ้รถพอสิออกกันเนี่ยเอ้าโอเคเดี๋ยวกลับรถก่อน ก็โอเคแล้วครับผมสำหรับการเอาเสาไฟฟ้านะมาส่งนะครับผม เสาไฟฟ้านะครับ ใช้เหล็กตัวข้ออ้อย DB10 เนาะซีเมนต์ต่ออ้อยนะครับพี่น้องเนาะผม มันสามารถใช้ได้ครับผมเหล็กข้ออ้อย ซีเมนต์นี่แข็งครับผมแข็งอีหลีนะที่เสาไฟนี่ได้สบาย เสา5 เมตร6 เมตรได้สบายเลยนะพี่น้องเนาะ เป็นเสาหน้าหกพร้อมนะครับผมตั้งขึ้นกับตั้งงานตาขนาดเลยเหรอ ตั้งงานตา งานต่อม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงจะมีไม่เท่านี้ครับผม ก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม See you again ครับผมบ๊ายบาย